เอาคนเมื่อกี้ไหม
คนเมื่อกี้เหรอ จะดีเหรอ
น่าจะพอรู้เรื่องอยู่นะ
เข้าไปถาม
พี่คะเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ สอดเข้าไป
Sound speed
กล้อง speed
Scene 1 cut 1 take 1
Action
ผมรักรถไฟครับ เวลาที่ผมอยู่นี่ผมรู้สึกว่าผมมีความหมายมีตัวตน รู้สึกอย่างนั้นนะ ธรรมดา ดาผมตื่นเนี่ย ก็ หาเงินก็ ขึ้นตามรางรถ ตามโบกี้ว่างๆเนี้ย เข้ามาตอนไหนก็ตอนนั้นอ่ะเผื่อฟุกเจอเงินตก เจอขวดเก็บไปขาย ผมมีอะไรไม่ดูด้วยครับ มันเป็น ของมีอย่างเดียวที่ผมเก็บรักษาไว้อย่างดี นี่ครับ มันคือ สมุดบันทึกของย่าของผม นอนเลย ไม่รู้นะแรกแรกแม่งนอนไม่หลับเลยรถแม่งเข้ามาดีก็เสียงดังที่หมาย นี่ไหม ปวด เจ็บขายได้ ครอบครัวผม ผูกพันกับรถไฟอย่างลึกซึ้งจริงอะ เคยเห็น DNA ไหมครับ DNA ที่ ขดเป็นสปริงเนี่ย DNA ของผมเนี่ย มันต่างกับชาวบ้านเขาหน่อยครับ DNA ของผมมันไม่ได้ขดเป็นสปริงฮะ แต่ว่ามันคลี่ออก แล้วการที่ DNA ของผมมันคลี่ออกเนี่ย ภาพที่มันเห็นเนี่ย มันก็เหมือนกับ รางรถไฟอะครับ และที่สำคัญ เราเป็นเหมือนกันทั้งบ้านเลย เรื่องมันเริ่มมาจาก ย่าทวดของผม เขาเป็นกรรมกรรถไฟครับ แล้วเผอิญว่า ท่านไปพบรักกับ ปู่ทวดของผมอะ ซึ่ง ตอนนั้นปู่ทวดของผมเขารับราชการดูแลกิจการรถไฟแหละต่อมาก็ถึงสมัยย่าของผมครับมีบันทึก วันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2461 พอรู้ข่าวว่าสงครามสงบแล้วฉันก็รีบไปรอสถานีรถไฟ กลัวเหลือเกินว่าเธอจะไม่ได้กลับมากับรถไฟขบวนนั้นก็เพราะรถไฟนี่ไม่ใช่หรือที่พาเธอจากฉันไปสู่สงครามอันบ้าคลั่ง และนั่นก็เป็นเรื่องราวของย่าผม พ่อแม่ผมเขาก็ พบกันครั้งแรกบนรถไฟครับ แล้วก็ เกิดรักแรกพบกันที่นั่นแหละ เห็นไหมล่ะครับว่า ผมผูกพันกับรถไฟจริงๆ เรียกได้ว่ามันฝังอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในยีน ใน DNA มันคอยบอกผมเสมอครับว่าผมต้องกลับมาที่นี่ได้ แล้วเนี่ยครับมันคือเหตุผลที่ผมอยู่นี่ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้เจอคนที่มี DNA เดียวกับผม ผูกพันกับรถไฟเหมือนกับผม แต่ เสียดายครับ ที่เราสองคนไม่สามารถ สืบทอด DNA นี้ต่อไปให้ลูกหลานได้ เพราะว่า ผมเป็นเกย์ครับ ไม่รู้ดิ ผมคงไม่มีที่ไปมั้ง ผมคงรู้สึกผิดมั้ง รู้สึกผิดที่ผมไม่สามารถที่จะ ส่งต่อ DNA ของผมไปให้ลูกหลานของผมได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ผมได้อยู่ใกล้ชิดมัน ได้อยู่ใกล้ชิดรถไฟที่ผมรัก แค่นี้มันก็ ดีสำหรับผม มันสวยงามอ่ะมันสวยงามมากจริงๆอ่ะ พอผมได้มาเห็นด้วยตาเลยจริงๆ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อ่ะ ความรู้สึก ของผมมันเหมือนว่า เราได้กลับบ้านนะครับ หลายคืนก่อน ผมฝันประหลาดมาก ปกติผมเป็นคนที่จำความฝันตัวเองไม่ได้นะ แต่ครั้งนี้ผมกลับจำความฝันได้ชัดเจน ผมเห็นคนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ความรู้สึกผมกลับคุ้นเคยกับคนเหล่านั้นมากเลย ในฝันพวกเขาเข้ามากอดผม ผมรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากตัวคนเหล่านั้น แล้วพวกเขาก็พูดกับผมว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไม่เข้าใจความหมายของพวกเขา แล้วจู่ๆเราก็จูงมือกันไป เราเดินไปสู่รถไฟแห่งอนาคตไปด้วยกัน